สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATHCHANNEL นะครับผมกลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะครับ วันนี้เรามา reaction รายการ Variety
ใช่แล้ว
อ่ะก็จริงๆ เป็นคิวของน้องออฟกันแต่ทีเนี้ยคือมันมีน้องกันเข้ามาพอดีก็คือคิวศึกพระเจ้าที่เราเคยเปิดไพ่พระเจ้าไปรอบที่แล้วใช่ไหมที่เปิดแข่งกับมอน
ใช่
แล้วก็โอ้โหมีการแบบว่า มีซีนที่แบบว่าโกรธกัน
โกรธ โกรธ
ทะเลาะกันตีกันอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นซีนที่น่ารักแล้วทุกคนก็แบบโอ้โหเป็นซีนที่ทุกคนแทบจะทำเป็น GIF หรือทำเป็นแบบว่าเป็นภาพวิดีโอเก็บไว้เลยอะไรเงี้ยมันเป็นซีนที่น้องกันแบบน่ารักด้วยแล้วก็ตลกอะไรเงี้ย
แล้วต้องโดนทำโทษในการปั่นจิ้งหรีด
มึงรอกูก่อนเป็น <laughs> คำพูดเด็ดเลย <laughs> อ่ะทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่หนำใจ เขาก็เลยจับมาให้สองคนเนี้ย
เล่นอีก
มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นนัดล้างตาระหว่างม่อนแล้วก็กันว่าคราวนี้จะเป็นยังไง โดยรายการ ARMSHARE เหมือนเดิม
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าอาทิตย์นี้ขอเป็นคิวของรายการนี้ก่อนรายการนะครับก็คือ ARMSHARE เทปพิเศษ
ครับ
เทปม่อนกับกัน หรือศึกเปิดศึกพระเจ้า แต่นี้เขาชื่อคลิปว่าเพื่อนกันที่ระทึก
อืม
ต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก่อนอื่นขอขอบคุณทาง GMMTV ก่อนนะครับที่อนุญาตให้เราทำ
ครับ
reaction ได้นะครับผมและขอบคุณแฟนคลับน้องการแฟนคลับน้องออฟนะครับที่ติดตามผลงานแล้วก็ติดตาม reaction ของเราตลอดมาเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบนะครับผมว่าเป็นกำลังใจให้เรานิดนึงนะครับผมกับการทำคลิป โอเคงั้นเดี๋ยวไปเริ่มชมกันเลยดีกว่ากับ
ครับ
ม่อนกันนะครับเพื่อนที่ระทึกครับผมใน ARMSHARE EP 61
คนที่ได้เป็นพระเจ้าก็คือ ไปเลยไอ
คงโดนน้ำตกสัตว์
ขอขอบคุณ New Suzuki Swift Power You Up สวัสดีครับ ARMSHARE วันนี้นะครับผมจะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะ ที่เราจะนำพานะครับคู่เพื่อนซีคู่เพื่อนสนิทนะครับที่เคยมีประเด็นกันไงล่ะที่ก่อนหน้านี้เขาเคยไฟกันนะครับเราจะเปิดพื้นที่ให้เขาได้มาเคลียร์ใจกันนะครับผมอย่าง EP ที่แล้วนะครับเราได้คู่เพื่อนซีนะคู่พิธีกรรุ่นใหญ่มานะครับจะเป็นแม่กอจิแล้วก็พี่เลโอนะครับวันนั้นก็สนุกสนานกันมาก เราจะมาเฟ้นหาพิธีกรเบอร์หนึ่งของ GMMTV ซึ่งแขกรับเชิญของเราคู่ที่ 2 วันนี้นะครับ จะเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยมีประเด็นกันครับ ใน ARMSHARE เทปที่เราไปสมุยนะฮะตอนนั้นสมุยลุกเป็นไฟเลยนะครับ และแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ ก็คือ เย้ โอเคกลับบ้านไปเลย
เมื่อกี้กันเตรียมกับมอนว่าเดี๋ยวกันอ่ะจะเข็นมอนแล้วก็จะขึ้นไปยืนแบบนี้
แล้ว
มันก็เลยบอกว่าพี่กันแล้วมอนจะทำไงมันจะเลี้ยวได้เหรอเลยก็เลยเอาทางตรงแต่เมื่อกี้ลองทางตรงแล้วก็ไม่สำเร็จ
ก็ไม่ตรงนั่นเองนะแขกรับเชิญของเรานะครับผมกันอรรถพันธ์แล้วก็ม่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเท้าความหน่อยคราวที่แล้วตอนไปสมุยหัวร้อนจริงกดจริงหรือว่า acting
กูหมุนนะกูไม่เคยหยุดเลยม่อนมึงนี่นะ แล้วพอตากูมึง50 ปีเอาอะไรคิดเอาอะไรคิด มึง ไม่ลดรอบแรกๆอ่ะมันก็จะมีแบบว่าไม่ได้ acting นะกันไม่ชอบ acting กันไม่ชอบ acting กันไม่ชอบ acting กันไม่ชอบ
ไม่ชอบ acting ว่ะ
มันก็จะมี
ไม่ชอบ acting
ได้ยังไงกันไม่ชอบ acting ปกติไม่ค่อย acting อยู่แล้ว นอกจากทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นเรารู้สึกว่าเราก็เล่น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 แต่ถ้าเราโดนหลายๆรอบมันก็จะมีหัวร้อนบ้าง
ม่อนน่ะวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ไม่ผมก็คือคนชนะไงก็คือเขาคือตามเกมอ่ะเขาบอกว่าเกมเนี่ยมัน
ไพ่พระเจ้า
อะไรก็ได้
แล้วยังไง
แล้วผมไม่ได้เล็งคุณด้วย
เอาอีก
ผมมาบอกก่อนว่าเอาไพ่เรื่องของพี่กันแน่
จำได้ว่าตอนที่ on air เทปสมุยเขานั้นน่ะ Twitter แตกเลยนะมันทำให้เกิดวลีเด็ดที่บอกว่ามึงรอกูก่อน
มึงรอหน่อย
มึงรอกูก่อน
กูจะทำตามที่มึงบอกเลย50แต่มึงรอกูหน่อย
รอกูหน่อย
งั้น50
และแต่มึงรอกูนะกูจะหมุนไปจนถึง50ตอนไหนไม่รู้มึงรอกูก่อน
ไม่ต้องเดี๋ยวผมช่วยหมุนด้วย
ไม่ต้องช่วย
ยังไงวันนี้ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าคำนั้นมันจะโผล่ออกมานะคือทุกคนได้ยินปุ๊บแล้วก็บอกโอ้โอ้โอ้อย่างนี้เลยนะ แต่ก็สนุกดีเดี๋ยววันนี้เราจะพาทั้งสองคนเนี่ยไปเจอกับความรู้สึกเดิมๆเพราะว่าเราจะมีเกมที่มันคล้ายคลึงกับคราวที่แล้ว แล้วจะดูซิว่าวันนี้เขาจะหัวร้อนหรือเปล่าเราจะไปกันที่นครนายก
พี่อาร์มแล้วเราจะไปกันยังไงวันนี้
ไม่ต้องห่วงเลยวันนี้นะพี่จะพาเราทั้งสองคนนะครับไปด้วยรถคันใหม่ของพี่นะครับผมเป็นคันนี้นั่นเองนี่ New Suzuki Swift นะครับผม Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจคันนี้นี่สีน้ำเงินโดดเด่นมาก
โอ้โห
เราจะขับกันเองไปด้วยคันนี้เลยเหรอพี่
เดี๋ยวพี่ขับให้
จริงเหรอ
จะบอกว่านะดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะกันได้ไปนั่งแล้วก็ลองถ่าย IG ได้ไหมถ่ายไม่กี่ภาพเนี่ยก็ได้ภาพเลย เพราะว่ารถสวยมาก
ที่ดีไซน์ดูโดดเด่นขนาดนี้นะครับผม เพราะว่าไฟหน้าเนี่ยเป็น LED projector นะครับ พร้อม daytime running light นะฮะ รวมถึงกระจังหน้านะสไตล์สปอร์ตนะครับ ที่เป็นสีดำตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับผมแถมล้อนะครับยังเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับแบบปัดเงาด้วยนะครับผมสปอร์ตสไตล์วัยรุ่นเลยครับ พร้อมจะไปกันหรือยังครับเด็กๆ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเพราะฉะนั้นจับจองที่นั่งของตัวเองเลย
โอ้โหพี่อาร์มเข้ามานั่งข้างในรถอ่ะมันสบายแล้วก็ดูกว้างด้วยอ่ะ
ใช่
แล้วก็ข้างในเนี่ยผมชอบนะเพราะว่าตกแต่งด้วยสีดำหมดเลยแล้วก็แบบเติมด้วยสีเงินผมว่ามันดูสปอร์ตดีนะพี่
นะเท่นะ
ใช่
และที่สำคัญนะไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยของรถคันนี้เลยนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยระบบ safety เนี่ยถือว่าปลอดภัยสุดๆ
พี่อาร์มเวลาเราถอยหลังเนี่ย
นี่ถอยหลังให้ดูนี่
เฮ้ยมันมีกล้องหลังด้วยอ่ะ
ใช่ต้องบอกว่าเขามีครบทุกอย่างนะที่วัยรุ่นอย่างเราต้องการคราวที่แล้วมันเกิดอาการกันมันก็คือแบบมันมี topic เกิดขึ้นว่าคนดูเห็นว่าไม่เคยเห็นน้องกันโมโหแบบนี้ไม่เคยเห็นหัวร้อนแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเคมีกันกับม่อนน่ะเวลาแบบว่าทะเลาะกันตีกันน่ะสนุกดีอยากเห็นแบบนี้อีกวันนี้เราก็เลยชวนมาซึ่งเราก็จะยกเกมเดิมอ่ะไพ่พระเจ้ามา
วันนี้
กลับมาอีกแล้ว
ไม่มีการหมุนหัวอะไรทางนั้นเกิดขึ้น
มีจ้ะ
ไม่จ้ะ
เขา
ไม่แต่ถ้าไม่ วันนี้ไม่วันนี้เป็นแบบว่าใสๆวันนี้ปั่นเป็นน้ำตก
ๆวันนี้ใสๆ
พอหลังจากเสร็จใช่ปะเราก็ปกตินะก็มีอาจจะงอนก็ก็กินข้าวแต่ก็ไม่ได้งอนไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นเพราะเหมือนช่วงตอนที่เราเล่นมันก็แค่เป็นช่วงที่มันโมโหตอนนั้นเฉยๆ
แถลงข่าวเลยนะครับว่าโกรธจริงหรือโกรธปลอม
ตอนนั้นโกรธจริงๆในเกมนะ
แต่ว่าตอนนี้
ไม่โกรธแล้ว พี่อาร์มอยากฟังเพลงอ่ะอยากฟังเพลงอ่ะ
เราก็เลย
อยากฟังอะไรนะอยากฟังเพลงอ่ะ
ตอนนี้เขามี Apple CarPlay ด้วย
โอเค
เนี่ยกันก็เอาเนี่ยมือถือเสียบได้เลยพี่มีสายอยู่แล้วนี่กดตรงนี้ Apple CarPlay แล้วก็เลือกเพลงผ่านจอแบบทัชสกรีนได้เลย นี่ไงนี่ไง ลองเป็นฉันดูไหม
เพลงของม่อน
ส่วนใครที่ใช้มือถือแบบ Android ก็สามารถนี่ได้เลยนี่มีระบบ Android Auto ก็คือรองรับหมด
โอเค
เพลงนี้ดังๆต้องเปิดดังๆ อยู่ดีๆเขาก็มาสายเต้นว่ะ
มาลองเป็นฉันดูไหม เพื่อว่าเธอจะรู้ อยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหน
คือน่าสนุกมากอะสองคนอะ
ก็แค่อยากรู้ว่าใจจะตรงกันบ้างไหม ช่วยมาบอกได้ไหมให้ฉันหายงง Me you love me tell me
เย้ถึงแล้ว
ตื่นมา
กันหลับจริง
เก่งว่ะ
ถึงที่ไหนอะที่ไหนกันไม่ชอบ acting กันไม่ชอบ acting กันไม่ชอบ acting
หน้าตึกแกรมมี่
เฮ้ยขับมาตั้งนานถึงหน้าตึกแกรมมี่
บอกเขาหลับสบาย
ใช่แล้ว
มัน firm ไปทุกคน let's go แล้วตอนนี้เราก็มีเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเสบียงของเราโดยการปิกนิกกินหมูกระทะ
ใช่ ใช่แล้ว
ก่อนที่เราจะเริ่มต้น
ใช่
เข้าสู่เกมที่เราจะมาทำลายความเป็นเพื่อน
แต่วันนี้เตรียมตัวมาเป็นพระเจ้าอย่างเดียวเลยนะ
เกมเดิมเลยเหรอ หรอ
จริงๆสามคนนี้คือสกูเรนเจอร์เลยนะ
ไม่น่าพูดเลยเดี๋ยวถ้ารอบแรกกูไม่ได้พระเจ้านะ
เกมไพ่พระเจ้า
ลองดูวันนี้ผมจะได้ไพ่พระเจ้าแชแดน
มีพระเจ้าหนึ่งใบนะจะเป็นโลโก้ armshare แล้วก็มีเลข1กับเลข2นะครับ
พูดไว้ก่อนเลยนี่อ่ะถ้ากันได้เป็นพระเจ้ากันจะให้ทำอะไร
เหมือนคุยก่อนเลยถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นพระเจ้าเราทำอะไร
ให้กันก่อนละกันถ้าสมมติว่า
ถ้าเกิดสมมติว่ากันเป็นพระเจ้ากันจะสั่งว่า
กันได้เป็นพระเจ้า เบอร์หนึ่งเนี่ย
จะสั่งเบอร์หนึ่งเลยเหรอเลือกแล้วเหรอ
กันเลือกเบอร์หนึ่งครับเบอร์
จะทำอะไร
จะได้ไม่ต้องหาว่าลำเอียง
หนึ่งเนี่ยต้องข้ามไปฝั่งนู้นไปกลับข้ามน้ำ
ไปกลับกี่รอบ
รอบเดียว
มอนถ้าเป็นพระเจ้าจะสั่งอะไร
ถ้าเป็นพระเจ้าก็จะสั่งให้เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
กระโดดลงไปแช่น้ำห้ามแบบรีรอนะต้องลงไปเลย
ถ้าพี่ได้เป็นพระเจ้าจะสั่งให้เบอร์2ว่ายทวนน้ำเป็นปลาแซลมอน
เ
เป็นเวลา30วินาที
ลิศ
ห้ามไหลไปนะ
แต่30มันโหดนะ
โหดดิ
มันยากนะเฮ้ย
เบอร์2เจอแน่
ได้เบอร์สองแน่ๆเลยอ่ะ
พระเจ้าในรอบแรกก็คือ เปิดไพ่ค่ะ
เปิดไพ่สิพระเจ้าอ่ะ
เปิดสิ
พระเจ้าเปิด
อีกไหมเนี่ย
ว้าวใครไม่เบอร์สองเลย
ตอนแรกกูลุ้นอยู่ถ้าเป็นมึงนะกูได้ลงน้ำแน่เลย
บอล
จะสั่งให้เบอร์2ว่ายทวนน้ำเป็นปลาแซลมอน เป็นเวลา30วินาที ยังไง ยังไงอยากเปลี่ยน
อ๋อแต่เขาได้เบอร์หนึ่งเราได้
กติกา
ไม่เป็นไร
กลัวไง
ตัวเองไหม
เอาเลยพี่
กันนะ
ตามนั้นเลยเหรอ
อาร์มเอาตามพี่อาร์มเลยไม่เป็นไร
ไม่ช่วยเขาหน่อยเหรอ
ไม่ก็ให้พี่อาร์มกันไม่ต้องกันไม่มีสิทธิ์กันไม่มีสิทธิ์กันไม่มีสิทธิ์
อ๋อไม่มี กันไม่มีสิทธิ์
ไม่เราก็ช่วยกันหน่อยหมายถึงว่าบอกพี่ช่วยกันไกล่เกลี่ยพี่อาร์มว่าพี่อาร์มลดหน่อยจาก30 วิ
ช่วยได้เหรอเราต้องคิดก่อนว่าตอนนี้เราอาจจะช่วยเขาแต่ว่าถ้าเกิดตาที่เขาเป็นพระเจ้าเขาอาจจะไม่ช่วยเราก็ได้เราต้องคิดก่อน
มันไม่ทำไมด้วยกันอยู่แล้ว
mission แรกของพระเจ้านะครับได้กำหนดไว้แล้วว่าคุณต้องว่ายทวนน้ำเป็นปลาแซลมอนไปถึงต้นไม้กลางน้ำต้นนั้น
ครับ แต่ก็อยากกระโดดไปช่วยม่อนนะแต่ก็อยากกระโดดไปช่วยม่อนนะ
แต่ว่าที่นี่มันไม่อันตรายเพราะว่าไป
จะไม่ทำอะไรกันแบบนี้
กูจะรอดูตายม่อนเป็นพระเจ้าที่จะมีเสื้อชูชีพให้ม่อนจะได้ปลอดภัยเหมือนขับรถNew Suzuki Swift พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
หนึ่งสองสาม ใช้ขา
ได้เร็วเร็ว
เร็ว อุ้ยเหนื่อย
เร็วเร็ว
เหนื่อย
เร็วเร็วสองมือสองมือจ้วงจ้วงไปจ้วงไปเร็วจ้วงเร็ว
เหนื่อย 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 เออ ถือ GoPro ด้วย
ถึงเร็ว
เฮ้ยได้เก่งมาก
จ้วงไป จ้วงไปเร็ว
มอนเก่งมากเร็วแซลมอน อุ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้วเห็นไหม
สองวัน
มาถึงไพ่พระเจ้ารอบที่2นะครับรอบนี้ผมว่าผมก็ได้พระเจ้าเอาดีๆออกดีกว่านะออกดีกว่าออกได้จาก1
ม่อนก่อนมั่งอะม่อน
2 3เฮ้ย
กัน
กันไปจับก่อนมา1 2เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ ไม่ได้พระเจ้าแน่เลยอ่ะ ต้องเป็นเลขหนึ่งแน่เลยอ่ะ
คนที่ได้เป็นพระเจ้าก็คือ
อ้าวอาร์มเหมือนเดิม
อ้าวอีกแล้ว
ใครเบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่งทำไมเบอร์หนึ่งทำไม
เราเบอร์หนึ่งเหรอ
เบอร์หนึ่งทำไมพูดมา
ใครเบอร์หนึ่งเหรอ
ทำไมล่ะ
กันเบอร์หนึ่งเหรอ
พูดมาสิ
กันไม่บอกตอนไหนตานีพี่เป็นพระเจ้าพี่จะสั่งให้เบอร์หนึ่งว่ายน้ำข้ามไปฝั่งโน้นแล้วก็เต้นเพลงไก่ย่างถูกเผาหนึ่งรอบแล้วก็ว่ายกลับมา เหงื่ออะไร
เอายัง
อ่ะใครเบอร์หนึ่ง
หนึ่ง เปิดดิ acting เก่งแล้วเรา
ไอ้นี่
กันไม่ชอบ acting กันไม่ชอบ acting กันไม่ชอบ acting
ฉันชอบ acting
กันเบอร์สองเหรอ มอนโดนอีกแล้วเหรอ
ควรลองมาเป็นฉัน
ไปเลยจ้า
acting เก่งมากอ่ะทำไมเหนือได้เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ
ว่ายข้ามไปฝั่งโน้นแล้วก็ไก่ย่างถูกเผาเซ็กซี่เซ็กซี่สักรอบหนึ่งแล้วก็ว่ายกลับมา
แต่ว่าเดี๋ยวกันว่ายไปเป็นเพื่อนกันอยากว่ายด้วย
การละคร
เอาเหรอ
ช่วยเหลือกันโอเคถือว่าไปด้วยกันจับมือกันไป
อะไรนะ อยากกันว่ายไปด้วยแต่ว่าไม่เต้นนะมอนเต้น
เอางี้พระเจ้าสั่งว่าถ้าเกิดจะมีสมุนว่ายไปด้วยสมุนก็ต้องไปเต้นด้วย
เฮ้ยไม่เอากูไม่ว่าย
จะรักไม่รักถ้าตาหน้าไม่ได้พระเจ้านะ
ทำไม
มันจะสั่งพี่ยามหนัก
เดี๋ยวพี่อามก็แค้นกันอีกนะ
ๆไม่แคร์หรอกเขาจะไปแคร์คุณ
เอาไปเลยเอาไปเต้น
ยังไงไก่ย่างไหมไก่ย่างหนึ่งรอบโอเคตอนนี้พระเจ้าถือว่าได้กำไรเพราะ
เอาช่วยเฉย
อยู่ๆก็ยอม
ว่ามีคนให้ลงโทษ2คนด้วยกันพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ร้องดังๆด้วย
พี่ย่ามาร้องให้ผมผมเต้น
เองก็ต้องร้องกันด้วย
คุณสั่งว่าเป็นคนเต้น
เดี๋ยวกูร้องให้กูร้องดังนะเอาดี
นี่
เห็นไหมมันไม่ได้รักจริงๆเห็นไหมมันจะผลัก
ไอ้มอนมึงนำทางไปก่อน
อยากไม่เมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ได้ผลักแต่ว่าจะจับชูชีพเพราะว่าจับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวพี่กันไหลไปเราก็จะว่ายแบบ
ไม่ต้องพร้อมกันไม่ต้องพร้อมกันเดี๋ยวมันจะถ่วงอ่ะไป
แขนเดียว
เดี๋ยวมันจะถ่วง
1 2 3
ไป
ไปสิ
ไปสิ ไปสิ ไป
ไม่ไป
ไปเร็วเร็วเดี๋ยวไหลไปเร็วเร็ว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  ไปเลยไอ้
ว่าไงอะ
มันเหมือนช่วงหน้าน้ำแบบล่องแก่งอ่ะ
อืม โอ้ไปถึงไหนเนี่ย
ฟิว
เป็นไงบ้าง ไม่น่าลง
เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้เหมือนน้ำปลาไหล ไอก็พยายามจะช่วยตัวเองก็ไม่อยากกินน้ำน้ำเข้าจมูกอีกแต่สนุกดีนะเหนื่อยไงล่ะไอพยายามจะหวังดีที่จะช่วยกันกับมอนเอาห่วงยางมาครอบซึ่งไอมอนตัวใหญ่มากแล้วกันนะ
เขาได้คนเดียว
เขาได้คนเดียวแล้วก็อยู่กันสักคนเนี้ยแล้วไหลไปอย่างเงี้ย
ภารกิจยังไม่สำเร็จนะจ๊ะคุณต้องไปอีกรอบ
จริงมอนไปเลยคนเดียว
คุณ
ต้องเดินย้อนกลับมาเลยอ่ะสงสัยไปไกลจริงๆอ่ะ
รอบที่ 2ไม่สำเร็จเป็นรอบที่ 2.5 นะครับของม่อนธนชัยปฏิบัติ
รอดไหมเนี่ย
ต้องห้ามว่ายต้องเดินอ่ะเขาใส่ชูชีพไงมันลอย
ไหลไปไหลไปไหลไป จับมันจับเลย มันจับไหลไปเลยโอ้เก่งมากขึ้นไปขึ้นไป ต้นไผ่ต้นไผ่ทุกคนครับเดี๋ยวมีโชว์พิเศษครับมีคนเต้นไก่ย่าง5 4 3 2ไปไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่ะร้อนเสร็จแล้วลงน้ำจ้า กลับมา ต่อไปนะครับจะเป็นไพ่พระเจ้าใบสุดท้ายแล้วนะฮะจับเลย จับก่อนเลยเหรอไม่ต้องน้อยออกเลยเหรอให้คนที่ไม่เคยเป็นพระเจ้าจับก่อน สนุกละสิ อุ้ย
อุ้ยได้เลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย ดีก็คือ อุ้ย
กันได้
ยังไงจ๊ะเบอร์หนึ่งครับต้องไปเก็บกันจะโยน
แรงเอาแรงเอาแรง
แล้วก็ต้องกลับมาว่าว่ายไปหยิบห่วงยางให้ทันตามกระแสน้ำเก็บห่วงยางมาให้ได้แค่นั้นเองครับ สบายพี่อาร์มก็คือพี่อาร์มเหรอเบอร์หนึ่งเหรอ พี่อาร์มเอาแรงๆเอาแรงๆหนึ่งสองสาม
มอนเปิดดิ
กันเดี๋ยวจะตามพี่อาร์มไปเป็นตากล้องเหมือนกันพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวคอยดูนะใครจะปิว
พี่อาร์มห้ามจานหนึ่งสองสาม
เนี่ยน้องกันไหลไปแน่เลยอะ
นั่นไงนั่นไง
เอาเชือกหลุด
จับเชือกไม่ได้
เธอเคยรู้สึกไหมได้ยินบ้างไหม เสียงข้างในที่ดังตะโกน
หาเรื่องให้ตัวเองอ่ะ
การอรรถพันธ์น่าเสียมากตอนที่แบบเลยจุดที่เขามีเชือกไว้ให้จับพอเลยจุดนั้นไปการอรรถพันธ์แบบน่าเสียแบบน่าเสียเลย
แล้วน่าเสียที่เขาบอกว่าไม่เขาบอกว่าจับเชือกเขาบอกจับตรงนี้จับได้แล้วเขาบอกว่าอย่าจับตรงเชือกปล่อย นี่ยังมีรอยอยู่เลย จับไม่ได้แล้วแล้วก็ผ่านไปอีก
แล้วก็ไปไกล
อีกซุ้มนึงน้ำตื้นแล้ว น้ำตื้นแล้วลงไปดึกเหยียบหิน
นี่นะมาถึงเกมที่ 2 ของเรานะครับ เนื่องจากวันนี้ที่เรามานครนายกกันนะครับ เรามาด้วย New Suzuki Swift นะครับผม Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจนะ ซึ่งเป็นรถที่มีความเร็วความแรงนะครับ เราเลยต้องมี Activity ที่ไม่ต้องใช้ความเร็วนะฮะ เพราะฉะนั้นเกมที่ 2 ของเรานะครับ เราจะล่องห่วงยางด้วยความเร็วสูง เพื่อที่จะไปแย่งชิงนะธงซึ่งมีหนึ่งเดียวเท่านั้น ใครไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ได้ธงมาก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะไป
โอ้โห สรรหาเกมเหลือเกิน
โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวไม่คุ้มอุตส่าห์นั่งรถไปถึงนครนายก
พร้อมนะครับเนื่องจากการตัวเล็กให้อยู่หน้าเลยนำ
โอเคได้โอเคพร้อม
ไป โอ้ยหนาวเฮ้ยทำไมไปแล้วอ่ะ เราต้องมีกลยุทธ์เราต้องมีกลยุทธ์
นอนความมาตีขา
ในหัวดูสิ
เฮ้ยอย่าชนอย่าชน เฮ้ยอย่าอยู่ตรงนี้ พ่ออย่าเพิ่งไปพ่อรอก่อน
พี่ว่าสุดท้ายแล้วว่าม่อน
ปล่อยธงเลยอ่ะ
ไม่มีแรงเสียดทานไงเขาไปเรื่อยๆแล้วน้ำหนักตัวเขาเยอะมั้งก็เลยไปเร็ว
ใช่ โอ้ยกันชนะใส
ได้ธงมาก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะไป
เอาลืมหยิบธง
ใครมาทีหลังอะ
อาม
โอ้ยตายตาย
มาถึงคนที่สองตอนเราถึงตรงธงก่อน เราถึงธงก่อนจะไม่เกี่ยวเขาให้คว้าธงจ้าเมื่อกันถึงคนแรก จะเอาคว้าธง ถึงคนแรกนะกันแต่ว่าทำไมกันไม่คว้าธงอ่ะ
แล้วไอ้ไม่พูดละคว้าธงกูก็ถึงแล้วกูก็ดีใจ
ครับผมก็จบเกมไปแล้วเกมที่ 2 ก็เห็นกันอยู่ว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับเล่นเกมเสร็จแล้วมันต้องมีบทลงโทษ
นั่นก็คือ
ปั่นจิ้งหรีดน้ำ20 รอบ หนีไม่พ้นจิ้งหรีดทะเลแล้ววันนี้เป็นจิ้งหรีดน้ำไป หนึ่ง ตายแน่ ไปไหน14 14จะอ้วก ทีสุดท้ายหนึ่งรอบเร็ว
ไปกินหมูกระทะกันมาด้วย
15พอเย้
เมาตกลงไปในน้ำ
วันนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับการนัดคู่เพื่อนซีนะครับมาล้างตากันแต่ว่าจริงๆแล้วไม่เชิงล้างตาเพราะเราไม่ได้กะแบบล้างแค้นในขนาดนั้น เรียกว่ามากระชับความสัมพันธ์ให้มันแบบว่าแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
ใช่
เพราะเห็นความหัวร้อนไปแล้วเทปนี้เราก็จะมาแบบเอ้ยน่ารักน่ารักวันนี้เท่าที่ดูยังไม่มีใครหัวร้อนเลยนะ
ใช่
สนุกใช่ไหมสนุกก็บอก
ใช่เป็นมึนหัวตอนจบ
เอาเป็นไงความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้าง
ไม่ผมมา อยากล้างแค้นพี่อาร์ม
ทำไมอ่ะเวลาพี่อาร์มสั่งอะผมโดนตลอดเลย ก็ถือว่ากระชับความสัมพันธ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ขับรถ New Suzuki Swift กลับบ้านกันครับ
โอเค
จบภารกิจไปแล้วนะครับ ARMSHARE วันนี้นะครับต้องบอกทั้งสองคนเลยว่าวันนี้ถึงจะไม่มีดวงในการแข่งขันในการเล่นเกมไม่เป็นไรนะครับแต่วันนี้เรายังมี New Suzuki Swift นะครับผม Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทำให้การเดินทางของเรานะครับเป็นการเดินทางที่สมบูรณ์แบบนะครับตั้งแต่ขับรถมาเนี่ยบอกเลยว่าความรู้สึกเนี่ยนั่งสบายมากๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกปลอดภัยนะครับผมแถมยังเร้าใจด้วยเพราะว่าเครื่องยนต์เขานะครับแรงเต็มพลังนะครับแถมประหยัดน้ำมันสุดๆ เพราะเขาใช้เทคโนโลยีนะครับหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับและแพลตฟอร์ม Heartect นะครับทำให้การขับขี่เนี่ยรู้สึกคล่องตัวสุดๆถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่อย่างพวกเรา
แต่ขับอย่างเงี้ยก็น่ารักดีนะ ผมไปขับแบบที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเนาะขับแบบ
3 คนจริง
อืม
เล็กๆกระทัดรัด
ๆไม่ใช่ 3 คน
ใกล้ๆ
ดี
ด้วยทุกคน
เออ
<laughs> กลับบ้านยัง
กลับแล้ว
ม่อนอะไรซึมๆอ่ะ
แพ้
ฮะ
ยังไม่ได้ไพ่พระเจ้าเลย
ไม่เป็นไรวันนี้เรามาเพื่อเราสานสัมพันธ์กันนะครับ
ใช่ วันนี้เราก็รักกันมากขึ้นนะม่อนเห็นป่ะกันช่วยม่อนตลอดเลย กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านกลับกรุงเทพปะโอเคไป
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณรถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
ไม่แล้วจะมายังไงอ่ะ งั้นเดี๋ยวให้พี่อาร์มไปช่วย
เห็นไหมเขาต้นไม้
เร็วๆพี่อาร์มไป
ไม่เอากูไหล
ไม่ไหล อ่ะงั้นเดี๋ยวกันไปหาพี่อาร์ม
ติดอยู่ตรงกลาง ทำอะไรไม่ได้
ป้ากระจกเข้า
ไม่พอหนามาพอมันเจอต้นไม้ขวางใช่ปะแล้วมันออกมามันจะมีความเร็วขึ้นเออมันจะเร็วขึ้นแรงขึ้น
มันก็จะแรงก็ดี
แล้วดูแต่ละคนตัวเล็กๆทั้งนั้นน่ะมีม่อนอะใหญ่สุดแล้วอ่ะเออ
เบาๆต้องม่อนอะถึงจะมีแรงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะได้อีกอันหนึ่งนะประโยคใหม่ EP นี้ กันไม่ได้ acting
เออกันไม่ชอบ acting
กันไม่ชอบ acting
แต่สุดท้ายจบด้วยการละคร
ละครทุกอันเลยอะ ตั้งแต่หลอกเบอร์นงเบอร์หนึ่งอะ เนียนมากแล้วคือน้องแสดงดีไงคือดูไงก็ดูไม่ออกคิดว่าอุ๊ย
อืม
คิดว่าได้เบอร์
จริงหรือไม่จริงนะ
คิดว่าได้จริงๆตอนแรกเรายังคิดว่าน้องกันได้เลยเราคิดว่าแบบพอเราเห็นแบบอุ๊ยน้องก็การตกใจอุทานคือน้องกัน
เออ
react ปลอมตั้งแต่หยิบก็ react ปลอมเลยอะคือแบบโอ้โห
ไม่แหละเพราะอะไรป่ะเพราะเขารู้ว่าเขาไม่โดนไงเขาต้องทำให้ดูแบบน่าสงสารเผื่อใครจะลงกับเขาเขาจะได้ไม่โดนไงเอาให้หนักๆไปเลยอะไรเงี้ย
เจ๋งมากเจ๋งมาก
อืม
ละครจริงๆ
เพราะไพ่มันอยู่กับสามคนเขาไม่โดนแปลว่าอีกสองคนน่ะใครคนใดคนหนึ่งไงเออ
อีกคนก็ต้องโดน อ่ะโอเคครับก็เป็นอีกตอนหนึ่งอมยิ้มก็ถือว่าไม่ได้ดุเดือดเท่ากับ EP ที่แล้ว EP นั้นคือดุเดือดมาก EP นี้ก็คือการกระชับมิตรน่ารักน่ารักสามพี่น้อง
ใช่ ไม่หรอกพี่ว่าพอมันแค่กันมีสามคนเนอะแล้วก็สุ่มไพ่อ่ะมันก็สุดท้ายมันก็แรนดอมแหละ
มันก็อยู่ในแค่นี้แหละแล้วต้องรักกันเองมันจะไม่เหมือนกับตอนที่เรามีไว้มี
เออ มัน เออมันมีหลายคนไงรอบนี้คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราสร้างศัตรูไว้อะแล้วรอบหน้าเราโดนอ่ะเราโดนหนักเอาคืนหนักกว่าเดิมถูกป่ะมันก็เหมือนกับว่าไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มเสียเออ
โอเคครับก็เป็นอีกตอนที่น่ารักมากๆนะครับผมกับน้องกันอรรถพันธ์นะครับกับ armshare นะครับผมแล้วก็เจอกับมอนเดี๋ยวต้องรอดูไอเทปหน้าเป็นออฟกันเนี่ยเทปมันจะมีเทปสุดท้ายคือตรงรถมือแม่แต่เดือนนี้ก็มีรถมือแม่
อืม
special นะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าอะไรขำกว่า
อืม ใช่ใช่เดี๋ยวไว้เลือกมาหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยเลือกมา โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามที่4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับอันนี้เป็นอีกตอนนึงที่ขำมากสนุกมากอมยิ้มแบบแก้มเมื่อยเลย
ใช่แล้ว
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย